อ๋อฝั่งนี้เข้าได้อยู่แล้วว่าออกอ่ะออกอ่ะ
ลองดู
ออกกันอ่ะ
พอเลย
เออ
รถมันจอดยังไงวะคือมันไม่ทำฟาวนะ ในคลิปอะไม่มีฟาวเลยนะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวผมลอง
โอ้ยโดนยิง
เอา
โดนยิง ใครยิงอ่ะ พี่ตันยิงเหรอ
ไปดู พี่ซันเงียบไปแล้วอะไอ้มึง ยิงตายปะ
ตาย critical เนี่ย
เอาพี่ซัน AFK อะ
โอ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
AFK Master เหี้ย
ยิงจากไหนวะ
พี่ซันยืนนิ่งอะ
ไม่รู้โดนยิงตายเนี่ย งงเลย
เฮ้ยนั่นไง
ไงข้างบนข้างบน มีกี่ตัววะ ใช่ไหม เฮ้ยกระสุนขัดกระสุนขัดมีชุดเต็มชุดเต็มชุดเต็มข้างหน้าข้างหน้า
เห็นอยู่เห็นอยู่
โอเคโอเคผมจะเข้าชาร์จ โอ้โหแต่ว่ากรุงมาต้องมาชุดเต็ม พี่ซันมาอยู่ตรงนี้โถ่
โอ้ไม่รับด้วยเนี่ยพี่ตัน พี่ตันตายยัง
ไม่ตายอ่ะ
ยัง
ไอ้ยืนอยู่ตรงหน้ามันเลย
ยิง cover ไว้ยิง cover ไว้ยิงกดไว้
ไอ้เหี้ยกระสุนยังขาดพอดี
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
โว้ยเอ้ยจะแม่งมันตายหาอะไรหาเนี่ย
ไม่มีแต่ปืนพกด้วย
พี่ซันอะไรของเขาน่ะ
เฮียแม่งมาแล้วว่ะ
พี่ซันอยู่ไหม
ที่ระเบิดบัก
เนี่ยแม่งมาที่ศพผมแล้ว
เออ เอาตายหมดยังอ่ะ
เนี่ย แม่งถือปืนพกไว้มันถือปืนพกแค่อันเดียวเว้ย
มันเอาปืนอะไรยิงแล้วมันเหมือนมีปืนกล โอ้โหแล้วพี่
แตก
โอ้โห
พี่ตันแตกยัง
ซันยังไม่แตกอะ แต่ผมว่าแตก ไอ้เหี้ย
ใครแตก
มันจะตายอยู่แล้วแล้วเสือกมาขัดคือผมยิงมาแล้วแหละแต่แม่งมาขัดลำต่อหน้ามันเลยอะ
พี่เอไหวป่ะพี่เอ
ตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ไงบ้าง
ผมไม่อยู่ผมไม่อยู่
มันเอาชุดเต็มมาว่ะ บ้านต้องอยู่แถวนี้แน่นอน
ไม่มีสโคปอ่ะ
ไปมาแก้แค้นน่ะดิ
อืม
ไอสัตว์แล้วแม่งมายิงกูแบบอะไรเอออยู่เลยเฮีย
แต่ไม่ตะพี่ไม่ขึ้นคิวมันแต่ผมมาขึ้น ไอ้เหี้ยปืนถึงสวย โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยถ้าไม่ขัดนะมันตายตั้งแต่นัดแรกๆแล้ว เดี๋ยวพี่ซันก็ยืนตรงหน้ามันเลยนะพี่ซันนะ
เลือดจะหมดแล้วป่ะ เหลือ20อะ
โอ้พี่ซันเอ้ย
เออเฮียแล้วผมขับมาทำไมผมไม่เห็นมันวะ
มันอยู่ในพุ่มพี่
เออ
มันอยู่ในพุ่มผมยังเห็นเลย
แต่ผมไม่เห็นเว้ยไม่ได้ยินเสียงไม่ได้เฮียเลยอาจจะเสียงรถแบบ
อะไรอะเจมส์
โอ้โหพี่
พี่โอ้โหพี่ซัน
คน โหไม่ตายได้ไงรอดอยู่คนเดียวยืนดูอะ
เกินเกิน เกินนะพี่
อยู่ตรงหน้ามันเลยพี่ มันไม่ยิงพี่แต่มันยิงพี่เจมอะ
ตอนนี้มันอยู่ เต็มหน้าเลย
โอ้พี่ซันพี่ศพพี่เจมอยู่ข้างหน้าพี่ซันยืนมอง
เอ้ยยิงมันได้เลยนะเนี่ย
เออผมก็ตายเฮียแม่งปืนขัดพอดี
ศพเนี่ยตายแล้ว
ตายไอ้เหี้ยควายมันไม่ยอมยิงนี่
มาตายแล้ว
แล้วมันอยู่ไหนอะ
โอ้โห มันอยู่ในพุ่มหน้าพี่เลยอ่ะพี่ยืนข้างๆมันเลย
มีอีกนะ มีอีก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันหลายตัวหลายตัว
ชุดเต็มเลยเหรอ
มันมาสองตัวเหรอ
หาอยู่หาอยู่
เฮ้ยเซิร์ฟค้าง
ไอ้เหี้ยว่ามันไม่ยิงผมอะมันยิงได้ผมยิงฟรีผมนึกว่าเธอเป็นไรวะ
มันไม่เห็นนะดิ
เนี่ยหมอปืนพกยิงมันเนี่ย
ผมรอให้ผมอยากแกะหัวเกิดใหม่วะ
เฮ้ยมันมาแก้
มาที่เตียงแล้ว
มันมามัน
เดี๋ยวผมไปเอาปืนก่อน
อีกตัวนึงใช้ปืนอะไรอ่ะ
ผมไม่มีปืนเมื่อกี้ MP5
เออไอ้เหี้ยบ้านมะยมอยู่แถวนี้แน่นอนแต่มันไม่มารถแน่นอนนะเชื่อ โอ้โห
นั่นแหละเราไม่น่าไปทักทายมันเลย
มันก็เดินมาหาเราใช่ไหมล่ะ
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้แล้ว
ถ้าเราปล่อยมันไปมันก็ไม่ฆ่าไอ้เหี้ยบอกให้ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยสัตว์แต่ผมไม่เห็นแม่งแม่งนอนอยู่บนพุ่มไอ้เหี้ย
อุ้ยใครระเบิดหัววะ
ผมเลือดผมจะหมด
สร้างเตียงสร้างเตียงเลยสร้างเตียงเลยครับทุกคน
นี่ปืนใครวะเนี่ยของเจมส์เหรอเหมือนเสื้อเจมส์เลย
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยทำไมมันไม่ยิงนี่วะ
นั่นแหละพี่ก็คือถ้าพี่อยู่แล้วพี่ยิงมันแล้ว
ไปไหนหมดวะหมดแล้วเหรอ
โอ้พี่มา AFK ต่อหน้ามันเลยอ่ะแล้วคนที่ตายคือผมสามคนอ่ะ คนที่ยืนนิ่งน่าจะโดนยิงสุดก็คือพี่
ตายไปแล้วมันตาย
เออแล้วผมก็เห็นพี่นะพี่มองศพ อยู่
<laughs> ตายต่อหน้าต่อตาช็อตฮาเลยนะเว้ย
เหี้ย พี่เจมส์ก็เรียกพี่หลายครั้งอะ
พี่ขอโทษเจมส์
บอกพี่ซันยิงเหรอเขาบอกไม่ใช่ชื่อพี่เขา โดนมันไม่ขึ้นชื่อไงมันยิงไม่ขึ้นชื่อ
แต่กูนึกว่าพี่ซันแกล้ง
แกล้งอะไรแบบเอาแกล้งหน่อยทำเป็นเงียบเหรอใส่มันเหรอ
ไม่ตายหมดแล้วเหรอ
ไม่แกล้งยิงผมไง
ยิงไปตัวเดียวเอง